มาได้
พอแล้ว
ได้อยู่นะนี่
พอแล้วปาตะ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 ทำโมสั่งคอ
พวกกินอยู่นะนี่
ปาดูพอกุ้งละ
อืม
ปาดูได้หลายขนาด
อืม
ได้น้อยๆนะเนี่ย สิบกว่านาทีบ่ได้ใส่ไว้นะเจ้าเนาะ
งาน
ดูปาดูมันเนยหันก็ เอาอาหารหมาก็ใส่ ปาดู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 นั่นนะขนาดว่าตัว ดู จะมากำเดียวนะเจ้าเนาะเดี๋ยวก็เข้าปอกกินแล้วเจ้า สวัสดีเจ้ามาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า
สวัสดีครับ
นี่เจ้าน้องเบญดักกุ้งไว้นะเจ้าใส่ใส่กุ้งไว้นะเจ้ารอบนี้ใส่ลองมาใส่แค่สองหลังนะเจ้า เดี๋ยวทำสักกำจะมารอบหน้าจะมาใส่หลายๆนะเจ้าเนาะ ลองมาทำดูนะเจ้าจะเอาอาหารมา ใส่นะเจ้า ที่นี่จะลองดึงพอนะเจ้าเนาะ ดักแล้วก็ไปจับกั้งนะเจ้า นี่เจ้า
โอ้โห
ว้าย
มาได้
พอแล้ว
ได้อยู่นะนี่
พอแล้วปาตะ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 ทำโมสั่งคอ
พวกกินอยู่นะนี่
ปาดปาดทำโมตัวต้องว่าบ่ได้เอาให้มันสักคำมืดกับพี่
เอากุ้งไปต้ม
กำเดียวบ่ได้เนี่ยสิบนาทีนะเจ้าเนาะ ดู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 ตัว
เดี๋ยวแป๊บ
อันนี้นะเจ้าเนาะน้องเบสซื้อตีดักมาลองเนี่ยดูนะเจ้า
พอแล้ว
ดูปาดโถดูเจ้าดูพอกุ้งละ
เอากุ้ง อืม
ปาดโถได้หลายขนาด
อืม สะอาดตุย
เออ
มันต้องได้ใส่
ดูเจ้า ปาดโถ ตัว ตัวปนว่าไอ้แหมสักรอบหนึ่งล่าไว้แป๊บเดียวก็ได้ละน้องเต้เหรอ
ได้กำหนึ่ง กำสิบบาท
กำเดียวบ่ได้
ทำไว้
นี่เจ้า ป้าตัวประเจได้น้อยๆนะเนี่ย สิบกว่านาทีบ่ได้ใส่ไว้นะเจ้าเนาะ
งาน
ดูป้า ดู นี่เจ้าดูพอโลเต็มเลยดูป้าดู กำเลยตัวบุเดียตักให้มันเนยหันก็ เอาอาหารหมาก็ใส่ ป้าดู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  ป้าดูตัวได้หลายขนาดดู
ตัวใหญ่อยู่นะ
เฮ้ ป้าดูป้าดูป้าดู
อาหารหมามันกินดีเนาะ
เออกำลังหูเนาะ
พอแล้วเอาอาหารหมูมันอาหารหมูถ้าจะหอม
มากินเนาะ
อืม
อันนี้อาหารหมามันทราบกิน
อาหารหมาเนาะมันสาบกิน
ทราบกินของของอะของเนื้อสัตว์อ่ะ
อาหารอะ
โอ้ยได้หลายขนาดเลยเจ้า
ถึงว่า
ป้า มีแหมหลังนึงนะเจ้าเนาะเดี๋ยวจะไปลองตัวไปใส่แหมรอบแล้วก็นอนเล่นนี่กัน <laughs> ความสุขนะเจ้าเนาะ ดีใจขนาดเลยเจ้าน้องเบญดีใจขนาดได้กับข้าวแล้วนะเจ้าเนาะเอามาทอดใส่ไข่นะเจ้า
เอาข้างเห็นละ
นี่เจ้า นี่เจ้าวิธีใส่กุ้งนะเจ้าเนาะ ตะกี้โจมคุณสาน่ะเอาตะข่ายน้องเบนไป
อืม
<laughs> ตะข่ายใส่ใส่กุ้งน้องเบนไปเอาไปใส่หัวอาหารเดี๋ยวนี้ดีใจนะเจ้าได้ได้ ได้กุ้งหลายนะเจ้าถูกใจขนาดเลยนี่เจ้า วิธีการดักกุ้งนะเจ้าเนาะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ป้าให้มันมารอพอนี่เนาะ
ป้าตัวเขาลองเต็มเนี่ยป้านี่แม่นหมดเลยนะเจ้าดู
มันรออยู่ห้อง
ป้าโธ่ อุ้ยมันมานี่หมดเลยตัว
น้องเกียร์อาหารนี่ไง
ขะเจขะเจขะเจใส่ไปนั่งนี่เจ้าจะใส่กุ้งทำแล้วนะเจ้าเนาะใส่ใส่ไว้แล้วเดี๋ยวสามสิบนาทีก็มายกนะเจ้าเนาะแป๊บเดียวนะเจ้า ถ้ามาวันค่ำนี่ตัวเปิดว่าได้หลายขนาดเลยนะเนี่ย
อัตลุง
เปิ้งกับลุงนั่นมานั่งนี่วันค่ำเนาะ ยิ่งดึกยิ่งมีหลายนะตัวเนาะ
อืม
เจ้าความสุขนะเจ้าเนาะ
ใส่ไว้
นึกว่าบ่ได้หลาย
นิดเดียว
นี่เจ้า อันนี้แหมหลังนะเจ้าอันนี้หลังนี่บ่ใครออกหลาย
เออ
ป่าได้อยู่ตัวได้อยู่ได้อยู่ นี่เจ้านี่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 
อาหารน้อยนี่ต้องใส่อาหารนี่อันเก่าของเขา
นี่เจ้า
ของไฟหัว
<laughs> ไอ้ตัวเนี้ยมาเอาหลังนั่นเข้าใส่พอตัวมันอันใหญ่อ่ะ หัวอาหารไม่อยู่ก็ นี่เจ้าอันนี้ก็ได้อยู่พอกินอยู่ นี่ นี่เจ้า นี่ นี่เจ้า นี่เจ้าได้กำหนึ่งอยู่ โอ้กุ้งสดขนาดเลยตัว เออปะถูกใจขนาดเลยปะมัก ป้าดพอแล้วกุ้งพอแล้วเต้นงามขนาดปะถูกใจขนาด
ไปซื้อสักห้าหกหลังสิบหลัง
อืม
จะไปซื้อมาสักสิบหลัง
อืม
มันนั่ง
สงสัยต้องลงทุนน่ะ
บ่ต้องมาตักแล้วมันนั่งอยู่นี่
นั่งอยู่นี่นะอืม
วันหยุดอ่ะ
เปิดเพลงฟังเห็นแล้วตอนเนาะ <laughs>
อืมนอน เอาเป็นดีกำลัง
อ้าวก็ต้องแปลงห้างเข้ายังไงกันวะ
อืม
นี่เจ้าคุณสาก็น้องเบนนะเจ้าเลิกงาน
นี่มาหกกุ้งนี่นี่
มาดักกุ้งไว้ นี่เจ้าสองอันนะเจ้าเดี๋ยวจะเอามาดักแหมนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า
นี่นี่มาถ่ายอันนี้นี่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 
ใส่ ที่ดักกุ้งไว้
อันนี้
<laughs> นี่เจ้าคุณสามีต้องเบน นี่เจ้า นี่เจ้ากุ้งกำลังเข้านะเจ้าเนาะ ยังมาหลายเตี่ยตัวมันมีที่เข้ามันหมองหูก็
ก็นั่นน่ะ จะเข้าไปทางในก็มีนะ
มันเข้าบ่หลายเตี่ยอยู่ตั้งนอกเต็มนี่ไงจะแล้วอ่ะ เนาะ ผูกก็มาใจบ่
ปูดตั้งนอกพูดนะก็
โอ้ตัว ตัว นี่เจ้าพอกุ้งละ ป่าเท่า แม่นหมดอ่ะไอ้ตัวพอมันมาอยู่ตั้งเต็มนี่มันกินอาหารน่ะ
นี่นี่นี่ไม่ห้อง
เด้อป่าเจ้าพอละพอกุ้งละ ดู เอาหิงมาตักเข้าตัวเปิ้นว่ะ
อืม
อยู่ตั้งนอกเต๋เนี่ยตัวเรามากินหัวอาหารก็เต๋เนี่ยเนาะ สรุปอาหารหมาคงจะได้ใจประโยชน์ลมเนี่ย <laughs> ซื้อมาแป้งไงนะ
เก็บไว้แต่เมินเนาะ
เออหมาก็มากิน ซื้ออาหารมาแป้งมาแป้งหมามากิน
เนาะของมันก้อน
เอามาใส่กุ้งกินดีขนาด ตัวพ่นว่ามันต้องแปลงตีหูยังไงมันเข้าไปกับตัว ฮะดู
โอ้เขียด
ฮะ
เขียดนักขนาดอะ
เลิกงานแล้วก็มาหามืดแล้วนะเจ้าตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะเจ้า นี่เจ้า
ตกหอยนี่หรอ
สองทุ่ม สองทุ่มก็ยังมาหากับข้าวอยู่นะเจ้า
อากาศดีอ่ะ
นี่เจ้าอากาศดีพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วเจ้านี่เจ้า
หอย หอยใหญ่ๆ
หัวมันลงไปในน้ำบะตันเนาะ
อืมก็ต้องหอย
เอาปล่อยมันเห็นปล่อยมันเห็นดูมัน ปล่อยมัน
กินเบื่อแล้ว
นี่เจ้าพระอาทิตย์กำลังตกดิน ความสุขของน้องสองคนนะเจ้าเนาะ ฮะ
ได้นักอยู่นะนี่
ป้าดนี่เจ้ารอบที่สองรอบที่สองไว้สิบนาทีได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้หลายอยู่ป้าด เจ้ารอบที่สองนะเจ้าเนาะ นี่ป้าได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ตัว
อาหารออกอ่ะ
นี่เจ้า กุ้งรอบที่สองอู้ได้หลายขนาดว่าบ่ได้เด้อ
อาหารอาหารนี่เด็ดนะนี่
ขนาดรอบที่สอง สเลย
อาหารหมานี่เด็ดนะนี่
นี่เจ้าป้าด นี่รอบที่สองนะเจ้าสิบนาทีเอาข้างหนึ่งเด้อ นี่เจ้า
อืม
ป้าดได้เต่าก็ตะกี้เลยนะเนาะ
อืมแต่กี้น่ากลัว
กะรอบแรก ป้าดเจ้ากุ้งโอ้โห นี่เจ้านี่แหละเนี่ยเจ้าสิบนาทีเอาไว้สิบนาทีเจ้า ป้าด ขนาดเริ่มค่ำแล้วนะเจ้าเนาะ
ของแท้ครับของแท้
ป้าด ดูมืดละเริ่มมืดละ
โอ้นี่ตัวใหญ่นี่
สองทุ่มละ ตัวเอาแฮมเอาแฮมสองหลังมากับข้าบ้านละปอกินละ
โก้กัน
ป้าได้หลายเลยมาตักก่อน
กินไปเชี่ย
โอ้ยังมาได้หลายขนาดเนาะป้าด ได้นะขนาดว่าตัว ดู จะมากำเดียวนะเจ้าเนาะเดี๋ยวก็เข้าปอกินละเจ้า โอ้โห
ดัก
ถอดใส่ไข่บ่ตัว เนาะคั่ว
เนี่ยให้กุ้งเนี่ยบ่ บ่ นี่เอาไว้เถอะ
โอ้ป้าทุได้หลายฮะ
ฮะ หอยเนี่ย
อืมเนาะป้าได้นะขนาด นี่จ้ะ
ให้กุ้งเนาะ
คุณสาดักได้ปาดได้หลายขนาดเลยตัว ตัว
ตัวใหญ่
ซาบ่แม่ไปกินดิ
ตัวใหญ่
ปาดดีใจขนาด
กุ้ง โป๊กอะ
โอ้โห มันมืดแล้วแน่เนาะ
อืม
สองทุ่มละ แต่กระป๋อกินอยู่นะเจ้าเนาะ
โอเค
หลังเนี่ยหลังหมาน เก็บเอาไปแจกต่อบ้าน
เกี่ยวอุปกรณ์
นี่เจ้าเก็บอุปกรณ์นะเจ้าเนาะวันนี้ได้กับข้าวสองอย่างนะเจ้า นี่เจ้า ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะเจ้าเนาะเป็นเวลาสองทุ่มแล้วเจ้า เดี๋ยวน้องเบญจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะเจ้าคลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้าน้องเบญขอตัวลาก่อนเด้อเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเจ้า
สวัสดีครับ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปให้จิมเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเจ้า
เป็นอย่างที่
ฝากแชร์คลิปให้จิมเจ้า